สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Soluna ปี 97 นะคันนี้เป็นเครื่อง 5 AFE เกียร์ธรรมดานะครับ ต้องบอกว่าตอนที่มาเนี่ยลูกค้าบอกว่าวิ่งอืดมากนะครับผมแล้วก็กินน้ำมันมาก เหยียบเนี่ยกว่าจะได้ 140 นี่คือแช่ไปเหอะกว่าจะขึ้นเนาะก็เลยตั้งโจทย์มาให้ทางอู่อุดมวันแล้วว่าอยากไล่ข้างยังไงก็ได้ให้ขับสนุกขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้น แล้วคืออยากได้ประมาณสัก 180ถึง200นะเราก็เลยมาจัดชุดไล่ข้างให้สำหรับคันนี้นะมีอะไรบ้างนะครับ มีลิงก์คว้านขยายใบของเก่ามา 45 มิลคว้านขยายใบกลางเป็น 48 มิลนะครับ แล้วก็จะมีเป็นท่อกรองดัดทรายแบบสวยๆ เนียนๆ นะครับผม แล้วก็มียิงโลโก้อุดมวันให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหัวฉีดเก่ามาสีหัวทะลุหมดเลยนะ ฉีดไม่สม่ำเสมอเลยนะ เราเลยทำการ test ล้างตีกรองใหม่จนฉีดสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็มีหัวเทียนอิเรเดียมช่วยในการจุดเผาไหม้ได้ดีกว่าหัวเทียนเดิมนะครับ ระบบน้ำมันเป็น full set ของอุดมวัน Racing มีอะไรบ้าง มีปั๊มติ๊กที่รองรับระบบน้ำมัน E20 และ E85 แล้วก็จะมี regulator นะครับ ไว้ปรับ pressure แรงดันในรางให้สูงขึ้นให้เหมาะสมสำหรับน้ำมัน E20 นะครับ และคันนี้ลูกค้าก็เดินท่อทั้งเส้นนะครับ เป็นของอุดมวันทั้งเส้นเลยนะ มีพักกลางพักปลายเสียงก็ค่อนข้างที่จะแน่นๆ นุ่มๆนะครับ ก็ Soluna นะครับรุ่นนี้นะครับยังไม่สามารถ reflash ได้นะครับ ไม่เหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆนะที่สามารถแบบว่าจูนผ่านโน้ตบุ๊กได้เลยนะ รุ่นนี้จะเป็นจูนแบบ manual นะครับ ระบบน้ำมันเดิมเนี่ยของเก่ามาแรงดันอยู่ 3 บาร์ ถ้าเราเติมน้ำมัน E20 รถน้ำมันบางแล้วจะอืดนะการที่เราติดตั้ง regulate ขึ้นมานะครับเพื่อปรับ pressure แรงดันในรางให้สูงขึ้นนะครับเก่ามา 3 บาร์เราจะปรับอยู่ประมาณ 3 บาร์2ถึง3บาร์5นะครับเพื่อทำให้หัวฉีดเนี่ยมันฉีดได้มากขึ้นและ AF เนี่ยจะเหมาะสมสำหรับน้ำมัน E20 นะครับการปรับองศาไฟนะครับเอทานอล 20%นะครับมันจะต้องใช้องศาไฟในการจุดเนี่ยให้แก่ขึ้น เราก็ใช้ทำการปรับจานจ่ายให้องศาไฟมันสูงขึ้นนะครับทำให้มันเผาไหม้หมดจดนะครับสำหรับมัน 20 นะหลังจากที่เราจูนเสร็จก็ค่อนข้างที่จะแรงๆขับสนุกตึงๆเลยนะต้องบอก 180 แป๊บเดียวถึงเลยนะ ถ้าใครขับ Soluna รุ่นนี้นะครับอยากแรงอยากตึงอยากขับสนุกก็เข้ามาที่อุดมวัน Racing ได้เลยนะครับโย